เอาละก็สวัสดีทุกคนกันด้วยครับวันนี้เรามาอยู่เกม Terraria โอ้ยแหลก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  อี พี ที่อืมสิบสองมั้ง เอาละ อี พี สิบสองนี้เราจะมาทำการตก golem อืม golem เริ่มรู้สึกว่าจะหวั่นไหวแล้วนะ คือ golem patch เนี้ยปรับมาโหดมาก โหดสัตว์เลยอะ ดีที่ผมทำจุด warp ไว้ ความจริงคือผมอยากเอา content ในนี้อะนะ ใน Jungle Temple เนี่ย แต่ว่าแม่งแบบ โหดเกิน ไม่อยากเอา ผมได้สร้าง arena แล้วลองสู้มันมาหลายรอบแล้ว คือหนึ่งเลย golem เนี่ย คือมันจะโคตรเร็วเลยอะแบบเร็วชิบหายวายป่วงเลยอะ อย่างที่สองก็คือมันต่อยแบบชาร์จแล้วเป็นหมัดไฟทำให้เราติดไฟได้ ซึ่งก็อืมน่ารำคาญนะ เพราะว่าทำให้เลือดเราไม่ regen เพราะฉะนั้นเราต้องมี obsidian น้ำยา obsidian ซึ่งเป็นน้ำยากันไฟ น้ำยานี้ก็ดีเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าจะได้กันไฟจาก golem ซึ่ง golem มันตีติดไฟด้วย เพราะฉะนั้นก็ไอ้นี่ ก็ต้องกินน้ำยากันไฟเพื่อจะได้ฮิวเลือดได้ครับ เอาละขอแก้ตัวอะไรนิดหน่อย คือถ้าสังเกตจาก minimap นี่จะเห็นรอยแหว่งๆตรงนี้ ซึ่งใช่ความจริงคือผมเอา ไอ ดี หลักที่มีอ่าเขาเรียกว่าอะไร ที่ขุดของ golem อะมาขุดด้านบนเพดานออกนิดหน่อย เพราะว่าอ่าถ้าไม่ขุดนี่คือสู้ลำบากมาก ความจริงคือมันเตี้ยมาก เตี้ยจนถึงชั้นสองเลยอะ สู้ไม่ไหวตอนนั้นอะคือผมต้องเอาอ่า ไอ ดี หลักผมอะมาขุดออกให้มันแบบแหว่งๆออกนิดนึง ซึ่งก็แน่นอน ไอ ดี หลักผมไม่มี Lot of Discord ผมก็เลยขุดออกแบบนี้ เอาละช่างมัน แต่ยังไงก็ตามนะ อ่า ได้เวลาสู้แล้ว ไอ้พวกอ่ากิ้งก่ากิ้งกืออะไรพวกนี้ก็น่ารำคาญสุดๆไปเลย วางแถบไป นี่ด้วย เรนโบว์กันนี้ก็อ่ายิงๆไปโลด นี่ เวลาโกเลมมันมามันจะได้แม่ ไอ้นี่ จะได้ไม่กระทืบแบบร้ายแรง โอเค มีอยู่หนึ่งอัน power cell เค้กกันเลยเค้กกินเลยแล้วกันเค้กนี่ กินทุกอย่าง เอามาอีกหนึ่งตัว แล้วก็ ซูมออก แล้วก็ มาละ คุณดูดิ มันตีโคตรแรงอะ แรงโคตร ฮึบ มืดนิดนึงนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าโกเลมมันทำให้ เราหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลม ปึ๊บ กิน กินน้ำผึ้งไป กินน้ำผึ้งไป ปึ๊บ เอาละ ลิง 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 โกเลมมันมองเลือดไม่เห็นเลยเว้ย ล็อกเป้าก็ไม่ค่อยโดนด้วย อืม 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 ยิง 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 เห็นหน้ามันลางๆอยู่นะแต่ไม่ค่อยเห็นเยอะขนาดนั้นโอ้ยเหี้ย น้ำผึ้ง อึ๊บ ตายจะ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 ตาย อ่ะเปล่าเปล่า ปามีดดูเลือดไปปามีดดูเลือด เอาเลือดมาเอาเลือดกูคืนมาเอาเลือดกูคืนมา เอาเลือดคืนมาไอ้ปอบอืมอืม ดูเลือดดูเลือดสู้กูดูเลือดสู้อืมอืมอืม ดูเลือดดูเลือด โอเคเหลือแค่หัวมาละเหลือแค่หัวมาละน่าจะไม่ยากน่าจะไม่ยาก ปึ๊บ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  โอเคเลือดใกล้เต็มแล้วเลือดใกล้เต็มแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ดูเลือดโอเค นี่ไงเป็นสาเหตุที่ผมบอกว่าควรเอาน้ำยากันไฟมาถึงแม้ว่าน้ำยากันไฟจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ แต่มันทำให้เราสามารถอ่ากันไฟในขณะที่มันต่อยเรา ทำให้เราไม่ติดไฟแล้วเลือดเรา regen ได้เนี่ยเห็นไหมดูดิเลือดผมก็ regen ค่อนข้างเร็ว และไอเวนี่ยิงดุไปไหนเฮ้ยฮัลโหล โอ้โอ้โอ้ยิงยิงรัวมาก ยิงน้ำยา เออถ้าสังเกตได้ว่า buff ผมเอามาโคตรเยอะเลยอะดูดิ buff เต็มหน้าจอเลย โอ้โหอะไรอะไรเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะ โคตรยิงทีเลยเว้ย ลงมาลงมา โอ้มันขึ้นมาได้อะมันขึ้นมาได้งานเข้าละงานเข้าละ ปึ๊บโอเค กูยิงโคตรดุเลยเฮ้ย โคตรมืด มืดสุด เฮ้ยเกือบตายเกือบตายอือ มาละชิบหายละชิบหายละอือดูเลือดกูดูเลือดต้องดูเลือดดูเลือดเข้าไว้ดูเลือดเข้าไว้ อือ เลือดมันเหลือแค่หกพันเองอ่ะอีกนิดเดียวก็ชนะแล้ว แม่งเอ้ยดูดเลือดไม่ทันว่ะ โกเลมเหมือน stage สองมันจะแบบโดดเร็วขึ้นตีแรงขึ้นด้วยทำให้มันกระโดดสูงขึ้นอืม ยากยากมากโกเลมแบบนี้ buff มาโหดโคตรโคตรโหดเลยอะ แล้วก็สามสองหนึ่ง อ้าว มาละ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  อือเจ็บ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 เริ่มมามึงเอาเกือบตายเลยนะมึงนี่ ตีแรงโคตร โอ้โอ้ยหมอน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  ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ดูเลือดดูเลือดดูเลือด เอาเลือดกูคืนมาเอาเลือดกูคืนมา ปุ๊บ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 ดูเลือดดูเลือดดูเลือด เอา ดูเลือดแม่งคืนดูเลือดแม่งคืน เอาเลือดกูคืนมาโอ้ย ดีนะดูเลือดทีละห้าทีละสิบ โกเลมมันกันสถานะลดก่อนเลยเนี่ยทำไมผมไม่เห็นตัวมันเรืองแสงเลยวะ น่าจะไม่มั้ง เอาล่ะผมคิดว่าถ้าผมใช้มีดดูดเลือดไปเรื่อยๆผมว่าน่าจะไหว โอเคมือแตกหมดแล้วเหลือแค่เลเซอร์ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเลเซอร์ก็ยิงดุเหมือนกันนะอึ เดี๋ยว โอ้ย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  เจ็บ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  โอเคเดี๋ยวล่างสองแล้วโอ้โหล่างสองขึ้นมาได้อีก my god หลอกล่อหลอกล่อให้มันลงมา อืม โดนไฟคำสาปซะมึงอะ ปุ๊บโอเค ปุ๊บลงมาลงมาลงมานั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เขาเรียกเทคนิคการหลอกล่อเทคนิคการหลอกล่อ ถึงเลือดกูเต็มแล้วกูยังดูเลือดต่อถึงเลือดเต็มกูยังดูเลือดต่อ ถ้าไม่ถ้าหยุดดูเลือดผมคิดว่าผมอาจจะตายห่า ชิบหาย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  ตาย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  หกพันหกพันหกพัน อุ้ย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 สามพัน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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น yes โกเลมไม่โคตรเถื่อนเลยอะ โหมดนี้ไม่โกเลมเถื่อนชิบหาย เก่งโคตรเลยอะโกเลมแม่งโอ้ โคตรเก่งอะเออสู้สนุกอยู่นะถ้าผมไม่เอามีดดูเลือดปลามันจนตายผมอาจจะตายก่อนก็ได้ อะไรอีดอกแฟรี่หืม อ่าช่างมันแล้วกัน กลับบ้านแล้วกูไม่อยู่แล้วเอ เทม Jungle Temple สิงคิงเนี่ย จะบ้าตายเฮ้ย เอาละไหนๆก็ไหนๆละได้ relic มันมาละนี่ เท่นะทำไปเล่นไปเอาละเรามาเปิดกล่องมันดีกว่าจะได้อะไร ปุ๊บ อะไรเนี่ยกระทา กระทาโยนก้อนหิน อ่ามันเป็น boulder เนี่ยว่ะแล้วก็อ่านี่ pick saw เอาไว้ขุดบ้านมัน ผมก็ต้องการอ่ากับดักของมันก็ได้อะแล้วก็อะไรเนี่ย กระดองแมงบีเบิล ลองดูดิทำอะไรได้บ้าง เออทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากชุดสาย melee ไม่ค่อยต้องการเท่าไหร่อ่ะที่ต้องการสุดก็เป็นที่ขุดที่ขุดเนี่ยก็ใช้ได้ เอาล่ะ ขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับผมผมขอไปขุดกับดักของอ่า Jungle Temple มาก่อนแล้วเราจะมาต่อกับอีเวนต์ Forge Moon เพราะผมต้องการปืนกล ของไอ้ซานตาคลอสมาเอาละตัดภาพตอนที่ผมไปขุดเสร็จแล้วทีนี้ก็จะลงอีเวนต์ Forge Moon เลย
A few minutes later.
นี่ผมขอแนะนำเขาเรียกว่าอะไรลานประลองไม่ใช่ลานประลองสิ ที่รับตั๋วอีเซ็กไคเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ บอกเลยไอ้เนี่ยคือเขาเรียกว่าอะไรก็ใช้ได้นะแบบผมออกแบบมาให้แบบว่าอ่าถ้าใครมาตรงข้างๆก็โดนหิน border โดนทับใครมาตรงกลางก็โดนไอ้ spike ball หล่นใส่แอด spike ball อันที่อยู่ใน jungle นั่นแหละแล้วก็ตรงด้านขวาก็จะมี border อีกอันนึงถ้าใครอยู่ด้านล่างก็จะมีไอ้พวกเป็นครับอีกก่อนอีกไงวะแม่งสายไฟระยงระยางจัดโอเคเอาละถ้าใครมาตรงนี้ก็จะเห็นว่าอ่าจะมีกับดักสามอันเอ๊ะสี่อันดิสี่อันอันนี้เป็น damage ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นพิษซึ่งพิษนี้ก็เป็นเวียนอมซึ่งพิษเนี่ยคือเป็นพิษที่ร้ายแรงที่สุดเพราะผมจะเอามาตบ The Forge Moon ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมจะผ่านถึงเวฟสิบห้าหรือเปล่าเฮ้ยกูละเซ็งจริงๆเลยแม่งเอาล่ะจะสังเกตได้ว่าผมมีอ่าดาบคริสต์มาสยังไงก็ไม่รู้ใช่ครับผมเล่นอีเวนต์ไอ้ Forge Moon มาซึ่งคลิปนั้นไม่มีเสียงผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันไม่มีเสียงเอาล่ะเพราะฉะนั้นเราต้องไปเล่นอีเวนต์นี้ใหม่กูหลับปวดหัวแม่มเอ้ยกูเลยเครียดเลยกู
One hour later.
โอเคปุ๊บพอดีเอาล่ะกดบัฟให้หมดเรียกมาปุ๊บผมจะค่อนข้างไปแบบรวดเร็วรวดเร็วทันใจแต่การใจผมเนี่ยเอาจริงนะคือผมพลาดมากพลาดแบบพลาดแบบร้ายแรงอะแล้วก็นี่โอเคคือแรกก็ง่ายๆไป wave แรก wave สองเนี่ยง่ายมากแต่ wave ที่สามอะไม่แน่คือผมคิดว่าบอร์บอ border น่ะคือผมรู้สึกว่ามันเริ่มกากแล้วเพราะว่ามันตีใครไม่เข้าเลยมันต้องไอ้ลูกเด้งๆหน่อยนะมันถึงจะตีเข้าหน่อยเพราะว่า border ผมรู้สึกว่าตีไม่ใครตีใครไม่เข้าเลยเอาจริงมันมันตีได้แค่คนเดียวก็คือผมที่ตีเข้าอ่ะผมเนี่ยแหละเป็นคนที่โดนแม่งตีเข้าเนี่ยไอ้ border เวนเนี่ยแม่งขี้งกจิ๊บหายเลยเวนแล้วเมื่อไหร่มึงจะเดินมาเนี่ยห่วย เยี่ยวรถกอมา โอ้โอ้โอ้ยหนามมันยังจะทะลุกับแพงมาได้เนาะ หนึ่งช่องเนี่ย เอาละรถก่อมันแล้วก็ อ่าสอยมัน ปืนไฟเผามาลดนี่แบบนี้ปืนไฟเผา ถึงเลือดมันจะลดไม่ค่อยเร็วขนาดนั้นแต่อย่างน้อยก็ถือว่าดีกว่าไม่มีอ่ะ เจอกูเผา นั่นไงมาอีกตัวไอ้ตัวเฮลิคอปเตอร์เนี่ยน่ารำคาญสุดละผมว่า ดูดูดูมันทะลุกำแพงมาได้ แล้วทีนี้มันก็สร้างความน่ารำคาญสุดๆไปเลยอ่ะ ไปแทงแทงอืออืออือไอซาต้ามาซาต้ามาซาต้ามา ซาต้า เอ็ม เค วัน ชื่อโคตรมาตรฐานแม่ม อุ้ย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 เมื่อกี้หลบได้รัวๆเลยเมื่อกี้หลบได้รัวๆเลยเว้ย มา ลืมดูเลือด อีเนิร์ดมึงไม่คิดจะอ้าเงินหมดชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วเงินหมด ชิบหายแล้วเงินผมหมด งานเข้าใส่นี่ไปก่อนแล้วกันนี่ สังเกตได้ว่าเลือดผมจะคิวแบบร้ายแรงมากเลือดผมจะคิวเร็วสัตว์เลย มึงมาได้ไงเนี่ย โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บ เฮ้ยกูว่าแล้ว ว่าแล้วกูต้องตาย โอเคเหลือแค่บอสซาต้าละถ้าผมฆ่าบอสซาต้าตัวนี้ได้คือ easy แล้ว ปุ๊บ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 ชิบหายละไอควีนมาไอควีนมาไอควีนมาไอ เอออย่าทำร้ายกู เออมันดักหลังกูแม่ง เอ๊ะไม่ทันละ โคตร ชิมมัมเลย โอ้ย นี่สินะชิบหายการช่าง แล้วมัน drop อะไรบ้างเนี่ย hook drop hook มาให้ว่ะ hook นี้ดีป่ะ โอ้ยาวใช้ได้นะ มีสามสายว่ะอืม ก็ใช้ได้ เอาล่ะเหมือนผมก็ต้องไปอัปเกรดกับดักผมเพิ่มแล้วล่ะแต่ยังไงก็ตามนะครับผมคลิปนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอกลับไปคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย